ทางการนะครับ
ครับผมรายการฟุตบอลตะลอนทัวร์ครับเป็กกี้คลองสี่รายงานตัวนะครับ
เพราะเวลาเราปกติแล้วเรา สิบห้านาฬิกาคิกออฟตอนคิกออฟผมมาที่นี่สี่โมงยังไม่คิกเลย
วันนี้ก็อยู่ ที่ Airport Stadium นะครับผม โดย
อ่ะเรามาดูกันนะชุดสีแดงนะครับ
เสียอาร์ตครับเสียอาร์ต
พี พี เก็กคูในชุดสีชมพูนี่ก็เป็น
เจ้าของสนามนะครับผู้บริหารนะครับมีจันบอลมี
วี ไอพีนะโมนะครับเบอร์ยี่สิบหกนี่ไม่อยากจะจำนะครับจำบ่อย
โค้ชเซเก้นะฮะ ครับผม นี่ครับกองหน้าทีมนโมนะครับ
ช่องแปด สองกับหก
ไงครับคุณเอครับพร้อมไหมฮะวันนี้
พร้อมเต็มที่ครับ เดี๋ยวน่าจะยิงสักสองเม็ดพอ
ตัวหลักก็เป็นน้องซันนะครับยืนเซ็นเซอร์ตัวสุดท้ายนะครับเบอร์เก้าเก้าบอกไม่
โอ้โหได้ข่าวว่าไปซุ่มซ้อมที่ไหนฮะ
โอ้ไป
ไหวนะครับกูไม่เล่นร้อน
บอลชายหาดมาครับได้แชมป์ด้วยกันไง
อ๋อ นึกว่านึกว่าไปซุ่มซ้อมอยู่แถวอะไรซาวน่าอะไรนะ
ไม่รีบครับบอกไม่รีบครับร้อนเล่นไปเลยครับอย่างเล่น
อ๋อนั่นไป แช่น้ำเย็นแช่น้ำเย็น
นะครับโอเคครับวันนี้
ครับผมสนามแอร์พอร์ตแห่งนี้นะครับ ครับ อ่ะเดี๋ยวทีมนโมฮะ แข่งกับทีมอะไรฮะเก๊กคูใช่ไหม
ไม่หลงสีนะครับทั้งสองทีม
อ่าเก๊กคูนะครับ
กรรมการถามนิดนึงว่าหลงสีไหม
ครับ
นะครับ
ครับผู้รักษาประตูครับ ฟิตไหมครับวันนี้ฮะ ฟิตฟิต <laughs> อ่ะ นี่นะครับ แอร์พอร์ตสเตเดียมนะฮะ
ครับก็ขอบคุณอินโปงลางสะออนนะครับวันนี้โอ้โหได้มากางร่มไลฟ์สดให้ดูนะครับ
ครับ มา สะอื้นครับสะอื้น
อ๋อสะอื้นนะครับโอเค
อ๋อ คนนิ่งฮะ
ก็เป็นน้องชายที่น่ารักคนหนึ่งรายการฟุตบอลการกุศลนี่ตั้งมาตลอดนะบอลทางด้านติดทางด้านอยู่นโมในชุดสีชมพูหวานแหวนตีออกเดินกว้างมาให้กับคุณมานะเชยกา
นะครับ เก็บ เก็บตัวเต็งไว้ฮะ นี่ครับตัวแก้เกมทีเด็ดเลย
ส่งให้น้องซอน น้องซอนในชุดสีชมพูลำเลียงบอลไปตีออกแดนกลางยังติด
นโม
ไม่ใช่ตัวแก้เกมครับพี่
ยังฉกทางด้านของด้านเก๊กคูว่าไงสีแดง
ตัวทำเกมครับ
ในแดนกลางฉกมาให้เบอร์ยี่สิบสองไม่
ตัวทำเกม
ทำลายครับ
ได้นะครับยังติดเบอร์ยี่สิบสองของทางด้านนโมส่งไปกลับขวาเบอร์ห้าสิบห้า
ทำลายโอ้ ย เนี่ยส่งมาเป็นนักร้องนักร้องอาชีพดีกว่าเนี่ย
ตีออกด้านขวาสุดให้กับผู้กองหรือเปล่าผมไม่
เออ
เขา
แน่ใจนะครับอยู่ที่สีชมพู
เวลาเขาจับไม้แล้วไม้ชอบดูดเขาครับ
เออ
เพราะเพราะปกติเขาชอบดูดชาวบ้านเหมือนกัน
ยังส่งมาเบอร์ยี่สิบสองวีพีเก็ตคูยังได้บอลอยู่
ชอบเรียไม้
ยังอยู่ในด้านกลับซ้ายกลับซ้ายตีออกไปยัง
เนี่ย นึกว่านึกว่าพี่เสียนากามาเอง
ยังติดทางด้านสีแดงเก็ตคูลำเลียงบอลโอ้โหหลอกลูกนี้ว่าไงครับโอ้โหโดนสะกิดขาครับขอโทษเลยครับอ่าไม่ได้เจตนาครับ
วันนี้พี่เสียนเข้ามา เออประตูพร้อมไหมวันนี้ พร้อมนะ
แต่ตั้งใจนิดๆ
โอ้โหครับพร้อมเลยฮะวันนี้
ก่อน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 มาดู ดูดูดูซ้ายขวา
โอ้โหลมพัดแรงมากนะฮะ
เอาว่าไงสนามที่เบอร์สองว่าไงบาวีส้มหล่นอีกแล้วโดนแล้วเพื่อนกูชัยโดนนำขึ้นหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
โจโจ โจโจ
โอ้โหน้องบอลหรือเปล่าไปยิงใครยิงยกมือขึ้นครับบาวีอ่ามีตบมือนะครับน้องบอลนะครับลูกนี้ฉกไปยิงได้นะครับมาดูสนามที่หนึ่งระหว่างนะโมนะโม
โจโจโจ โอ้โหลมพัดลมพัด
นะโมยังส่งให้เบอร์ห้าสิบห้าเบอร์ห้าต่อไปขวาสุด
ตอนนี้ครับ
ยังติดทางด้านใครตีออกด้านกลางด้านกลางติดยังติดเบอร์เจ็ดอยู่ยังติดวีพียังติดวีพีเก็กคู บอลยังติดทางด้านนะโม ลำเลียงบอลขึ้นไปยังติดเก๊กวีพีเก๊กคูเก็บบอลไว้ได้เบอร์ยี่สิบสองโดนฉกขึ้นมาได้จากเพื่อนนะโม ฉกบนไปฉกบนมาตีออกมาด้านกลับซ้ายกลับซ้ายลำเลียงบอลขึ้นมาโอ้โหลูกตักลูกนี้เข้าไม่เข้าโอ้โหปัดออกไปได้นะครับ
ฝั่งนี้ฮะ ทีม วี พีเก๊กคูนะครับกับทีมนโมนะฮะ อ่า ทีมนโมนี่ของเสียอาร์ตนะฮะเจ้าของสนามเอพอร์ตสเตเดียมนะครับ อ่า
แต่ดูไปดูมาสีจะเริ่มงงๆนะครับผมยังงงๆกับสีเสื้อเหมือนกันนะครับ
ฝั่งสนามสนามฝั่งนี้ เป็น
ส่งให้เบอร์ห้าห้า
ทีมของพี่บ่าววีฮะพี่บ่าววีมาเองนะ
เบอร์ห้าว่าไงเบอร์ชุบขึ้นมาได้มาได้ดีพีเก็กที
พี่บ่าววีได้บอลอยู่เปิดมาด้านหน้า
ทางด้านแดนกลางแดนกลางว่าไงแดนกลางมองหาเพื่อนลำเลียงออกกลับซ้ายสุดเลยมาแล้วต่อไปเบอร์ยี่สิบสองวิ่งแดนกลางส่งให้เบอร์ยี่สิบสอง
ครับผม ทีมพี่บ่าววีกับวีพีครูชัยสปอร์ตฮะ
เบอร์ยี่สิบสองชุบได้ตี
เพื่อนครูชัยสปอร์ต
จากกลับไปลูกนี้เก็บบอลทางด้านเบอร์สามสิบเจ็ดทางด้านเก๊กกูมองหาเพื่อนตีเข้าแดนกลางแดนกลางมองหาเพื่อนฉกลงมาให้เบอร์ห้าสิบเก้าออกทางด้านกลับขวาอีกทีหนึ่ง แดนลำเลียงบอลอย่างนั้นอยู่ด้านกลางขวาก็นำบอลลูกนี้เจอจ้าครับลูกนี้ว่าไงโอ้โหลูกนี้ยิงครับ ลูกนี้กล่าวบอกว่ายิง
บาวีจันบอลได้บอลเปิดให้บาวีพี่บาวีคืนไปจันบอลจันบอล
เบอร์สามมาเติมหน้าน้ำโม
ยิงติด
ลำบอลมาเพื่อน วางบอลให้เป็นอีกเติมเข้ามาอีกนิดนึงให้อยู่ไม่เกินหกหลานะครับหรือห้าหลานะครับบอลแปดคน
ทีมบาวีคลองบอลอยู่ครับจานบอลมองหาเพื่อน เปิดมา
เซนเตอร์ของน้ำโมเก็บไม่ได้ตีออกไปด้าน
พี่บาวีวิ่งไป เพื่อนครูชัยสกัดเปิดมา
แดนกลางเบอร์สามสี่ออกไปด้าน
อุเทนการช่างเก็บบอลได้
กลางสุดนะครับศูนย์หน้าศูนย์หน้าเบอร์ศูนย์ยังติดเบอร์เจ็ดโยกไปโยกมาหลอกไปหลอกมาหลอกไม่ได้นะ
อุเทนเปิดไปด้านขวา ผู้กองเสน่ห์ผู้กองเน
เบอร์เจ็ดหลอกซ้ายหลอกขวาตีกลับมาให้เบอร์ห้าห้าเบอร์ห้าน้ำโมมองหาเพื่อนว่าไงต่อไปทางด้านแดนกลางด้านแดนกลางส่งให้เบอร์สามสี่หรือเปล่า
เปิดมา ผู้กองเน เปิดมาตรงกลาง อุเทนการช่าง
เบอร์สามสี่ลำเลียงบอลขึ้นไปไม่ทันนะครับลูกนี้โดน
ยังได้บอลอยู่ อุเทนปืนให้เพื่อน
ออกไปด้านข้างออกไปด้านหลังนะครับ
ผู้กองเนได้บอลเปิดมาอุเทนการช่างชิงหนึ่งสอง
การเตะมุมหรือเปล่ามาดูส่วนสนามที่สองยังติดเพื่อนครูใจเพื่อนใจลำเลียงบอลขึ้นไปหลอกอ้อมเล่นพระอ้อมยิงไม่ยิงครับหลอกหลอกกันไปหลอกกันมายึกยักกันไปทำยังไงอยู่ทำยังไงเด็กแซะออกมาได้ยังติดบาวีบาวีลำเลียงบอลออกกาขวากาขวาออกมาได้นะเบอร์เจ็ดสิบ
อุเทนเปิดมาหน้าประตู เพื่อนกูใช้ บอพี่บอวีทีมบอวี กระชากมากาขวากระชากมาเปิดมาตรง
เพื่อนบาวีลำเลียงบอลออกด้านหน้าสุดด้านหน้าสุดยังตีเซนติดเซนเตอร์ของเพื่อนครูชัย
ติดบล็อก
ส่งให้ยงยงส่งให้แดนกลางตีออกกาขวาสุดให้กับยงอีกทีหนึ่งว่าไงยงว่าไงมองหาเพื่อนต่อให้กับผู้กองหรือเปล่าหรือสารวัตรผมไม่เยอะ
ผู้กองผู้กองผู้กองนี่
ผมเรียกยกเอาว่าผมแล้วกันนะครับ
ยิงไป ผู้กองนี่ เปิดมาติด
มาดูส่วนสนามที่หนึ่งยังติดทางด้านหน้าโมลำเลียงเบอร์จะเบอร์ยี่สิบสองส่งให้แดนกลางแดนกลางยังติด
ทีม ทีมบาวีบาวี วีพีบาวี มองหาเพื่อน
วี ไอ พี ของเก๊กคูเก๊กคูส่งให้กับเบอร์สามสองเบอร์สามสองส่งให้ห้าเก้าห้าเก้าส่งออกไปด้านด้านด้านแดนกลาง
วางยาวเข้ามา จานบอลเก็บบอลได้ โอ้โห
ไม่ได้
<laughs> สุดขาฮะสุดขา
ติดทางด้าน วี ไอ พีเก๊กคูตีเข้าแดนกลางตีเข้าแดนกลางแดนกลางของเก๊กคูเก็บไม่ได้ออกด้านกลับซ้ายกลับซ้ายว่าไงบอกกับเพื่อนฉกบอลขึ้นมาเฮ้ยทำไม่ทัน
เอามาฝั่งนี้บ้างครับ อ่าฝั่งนี้ทีม เก๊กคูนะฮะ เก๊กคูโอ้เสื้อสีแดงกับสีชมพู
ไม่น่าจะทันนะลูกนี้
โทนเดียวกันเลยนะฮะ
ดูสนามที่สองติดสารวัตรเนสารวัตรเนส่งคืนบอลให้บอลยังติดสารวัตรเนสารวัตรเนว่าไงสารวัตรเนเบอร์เจ็ดส่งออกกาขวาให้ยอยงยอยงว่าไงยอยงมาแล้วเลียงบอลขึ้นมาจี้เข้าหาตีเข้าแดนกลางเบอร์สิบสาม
เอา มา มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ มาตามคนภาคฮะ
ลูกเบอร์สิบสามเก็บบอลไม่ได้นะครับติดทางด้านบาวีบาวีใจอีกแล้วรอบหนึ่ง
คนภาคภาคสนามนี้นะ มาตามคนภาคนะฮะ พี่บ่าววีตองลูกส้นให้
บาวีส่งตัดบอลออกไปด้านกาบซ้ายกาบซ้ายว่าไงของบาวีบาวีหลอกบอลเข้ามาลูกนี้ไม่ได้เบอร์สี่สี่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับ
สวยอย่างนี้ครับโอ้โห กราบซ้าย โยนเข้ามาข้างหน้าพี่บ่าววีแบนบอลโขก เพื่อน
กระโดดบอลขึ้นมา
เพื่อนครูชัย
บอลยังติดสารวัตรเนอยู่สารวัตรเนว่าไงชกขึ้นมาตัดแดนกลางให้กับโยยงโอ้โหสองคนนี้ต้องคุยกันเนี่ย
ผู้กองเนเก็บบอลได้ พี่ยง ยงบล็อก
คุยกันก่อนก่อนลงสนามนะครับบอลยังติดลูกผ้าอ้อมไม่ได้นะครับโอ้โหสู่หน้าผ้าอ้อมรับบอลไม่ได้นะครับ
หนึ่งสอง ฝั่งโน้นออกไปนะครับ
ตัดมาสนามที่หนึ่งบอลออกด้านข้างไปนะครับ
ตัดมาสนาม สนามหนึ่งนะครับ <laughs> ตัดมาตามคนภาคครับ <laughs> เออ
วีพีเก็กคูทุบให้เบอร์สามสิบสองลูกนี้ว่าไงออกไปยังออกนะครับลูกนี้ออกไปเป็นลูกทุ่มของวีพีเก็กคู
ฝั่งนี้ทีมวีพีแก้ครูนะฮะกับทีมนโม เอฟ ซี นะฮะ
ยังสูสีดูดีนะคู่นี้ยังสกอร์สูสีกันเก็บบอลจากด้านเซนเตอร์ส่งให้กับ ส่งไปได้โอ้โหยังติดกองหน้าของทางด้านนาโมหลอกกันไปหลอกมาติดเบอร์เจ็ดออกทางด้านกลับซ้ายติดเบอร์สามสี่จี้เข้าหาตีเข้าด้านขวาโอ้โหบอกไม่ทันวิ่งเลยนิดนึง
ทีมนโม ออกหลังไป
โอ้โห ถ้าวีพีกลับมาน่าจะย้อนมาอีกสามเมตรน่าจะได้ลูกนี้นะครับ
วีพีแก้ครูนะครับ แก้ครูได้ลูกตั้งเตะนะครับ วี พี แก้ครูโยนยาว
ตัดมาเบอร์สนามสองติดเบอร์เก้าสิบสามของทางด้านบาวีบาวีตัดออกทางด้านซ้ายสุดนะครับกราบซ้าย
อ้าวคนภาคมา พามาสนามบอวีนะครับคนภาค
บอลไว้ได้
สนามสองนะครับ
มองหาเพื่อนอยู่นะครับลำเลียงบอลขึ้นไปทางด้านกราบซ้ายมองหาเพื่อนไปเพื่อนมาดึงบอลไปดึงบอลมาตีเข้าแดนกลางตีเข้าแดนกลางหลอกกันไปหลอกกันมา
ทีมบอวี
โอ้โหทางด้านกับเพื่อนทางด้านติดบาวีบาวีตบบอลออกไปด้านหน้ากราบขวากราบขวาว่าไงเบอร์อะไรเบอร์เจ็ดสิบเก้าส่งให้กับเบอร์สิบสี่เบอร์สี่โดนฉกไว้ได้
ทีมบอวีตัดบอลได้ จ่ายให้เพื่อน เปิดไปให้ ตรงกลาง พี่บอวีขึ้นไป
บาวีเบอร์แปดโดนฉกไว้ได้แต่เบอร์สี่ตีออกยังติดบล็อกของทางด้านครูชัยล็อกกันไปล็อกกันมาบาวีว่าไงลำจี้ไปรอบนึงยังติดเบอร์แปดสิบลูกนี้ยิงได้ยิงยิงได้ยิงยิงได้ยิงหลอกกันไปหลอกมาโอ้ลูกนี้สับ
พี่บอวี ยิงไกล ทำเถอะ กระชากไป เปิดมา
สับตัดข้อเข้ามายังติดเบอร์เบอร์สี่สี่ว่าไงหลอกมา
ยันบอล ยิง สวยงามนะยันบอล
โก้ โก้โก้
โอ้โห
โอ้โห จบจนได้นะครับบาวีขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์ตัดมาถึงสามที่หนึ่ง
อ้าวตัดมาสนามที่หนึ่งครับ
ตัดมาจากวีพีแค่ครูได้บอลจากกลับซ้ายกลับซ้ายล่าบอลลำเลียงขึ้นบอลบอลลำเลียงส่งให้แดนกลาง
มาตามคนภาค อ้าว ผู้บรรยายมามาสนามหนึ่งครับ
กลางซ้ายเราอยู่ที่แดนกลางคนนี้นะครับออกตีออกกลับขวาติดเบอร์แปด
วีพีเกคูฮะ อ่าเบอร์แปด
เบอร์แปดมองหาเพื่อนนะครับต้องช้าหน่อยครับวีพี
มองหาเพื่อน
ตามอายุไขของเราอย่าคิดอะไรเยอะ
โยนเข้าไป
ยังติดเบอร์ยี่สิบสองเบอร์ยี่สิบสองตีออกกลับขวาให้คุณมานะเขตกลางแปเข้าแดนกลางให้กับใครเอ่ยโอ้โห
นโมตัดบอลได้ เปิดไปด้านขวา
ลูกนี้แปรพลาดมาแล้ววีพีคูชนกับคุณมานะหรือเปล่าเบอร์ห้าห้าว่าไงเบอร์ห้าห้าว่าไงเฮ้ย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 ว่าไงเฮ้ย
เบอร์ห้าห้าพี่มานะ
หลอกขาตัวเองโอ้โหบังเสาไฟครับมองไม่เห็นเพื่อน บอลติดทางด้านน้ำโมเซนเตอร์ตัวหลักน้องซอนน้องซอนลากไปตีกลับขวาให้เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดว่าไงน้องเอว่าไงจี้เข้าหาทางด้านกลับขวาตีเข้าแดนกลางยังติดเซนเตอร์ตัวหลักของเก๊กคูเก๊กคูต่อด้านซ้ายกลับซ้ายเบอร์สามเจ็ดว่าไงสีแดงว่าไงมองหาเพื่อนลำเลียงบอลจากตัดเข้ามาแดนกลางตัดเข้ามาตัดช่องหรือเปล่าตัดช่องยังติดเบอร์ยี่สิบสองเก็บบอลไม่ได้โอ้โห
เบอร์เจ็ด เอ เอเปิดมา เกคูเปิดมา นโมตัดได้ นโมตัดไปได้
นิ่งครับ ตัดออกหน้ามาจากกลับซ้ายสุดยังติดบล็อกของทางด้านวีพีเก๊กคูเบอร์แปด
โยนมา เกคูตัดออกมา ตัดออกมาด้วยเส
โอ้โหยังสนุกยังเชียร์
วันนี้เสเดินเดียว
ศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่แล้วในส่วนสนามที่หนึ่ง
<laughs> เออวันนี้เสบอร์ดมาเองนะเออ
สนามที่สองบาวีขึ้นนำเพื่อวีพี
ปกติจะยืนกองหน้านะวันนี้ยืนกองหลัง
สองประตูต่อศูนย์ บอลทางด้านติดน้องซอนน้องซอนตีออกไปฮะกลับขวาติดเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเก็บบอลไม่ได้นะครับ
ทีมนโม อ่าเกคูวีพีวีพีเก็บคู
ทางด้านวีพีคิกคูยังสูสีดูดีอยู่นะครับในคู่นี้สกอร์ยังออกศูนย์ประตูต่อศูนย์จับขวาจับขวาเก็บบอลไม่ได้ทางด้านเพื่อนกิ๊กคูสีแดงมาแล้วหลอกกันไปหลอกกันมา
เกคูเปิดมากราบขวา ติดเสบอดเสบอด
ล็อกไปล็อกมาล็อกไปล็อกมามาเองหรือเปล่ามาเองมาเองมาเองจริงเหรอยังติดหลอกเอาทันไม่ทันตัดตัดออกเข้าถึงสามตัวรับไว้ได้นะครับแบบนิ่มๆไหลบอลให้กับเบอร์สามสี่ทางเพื่อนหน้าเบอร์เบอร์สามสี่กำลังเลี้ยงหลอกขึ้นมาจากแดนกลางหลอกเพื่อนตีให้แดนกลางให้กับศูนย์หน้ายังติดเบอร์สามเจ็ด
ไปไปเองชากไปเอง ไปเองไปสุด เปิด โอ้โห นะโมนะโม
ยังติดทางด้านวีพีเก๊กคูอ้าวยังติดเบอร์ยี่สิบสองมาแล้วโดนฉกมาได้เบอร์ยี่สิบสองตีเข้าแดนกลางให้กับเบอร์สิบเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเก็บเบอร์ได้น้องเอว่าไงน้องเอตีออกกลับซ้ายกลับซ้ายว่าไงติดเบอร์ยี่สิบสองยิงไม่ได้ลูกนี้ยิงเข้ามาโอ้โห
นะโมนะโมกระชากไปตรงกลาง โอ้โห
ออกไปมากครับมาแล้วมาแล้ววิ่งหน้าตั้งมาแล้วทางเพื่อนครูชัยวิ่งหน้าตั้งมาแล้วเก็บบอลไม่ได้ทางด้านเบอร์อะไรเบอร์สิบหกลูกนี้ตัดขอบเข้าไปลูกนี้โอ้โห
อ้าวฝั่งเพื่อนครูชัย โอ้โหฝั่งนี้ก็ใส่กันนัวเนียนัวเนียอยู่
สกัดไม่ทันนะครับ
เพื่อนครูชัยกับทีมบาวีนะครับใส่กันนัวเนียเลยครับฝั่งนี้ ครับผมสัญญาณภาพรอรอคนภาคนะฮะเออ ภาคภาคสนามไหนนะฮะกล้องจะไปตามสนามนั้นนะฮะ อ่า ทีมบาวี บาวีหลุดไปด้านซ้ายกระชากลากเดียวหลุดไปโดนจานบอลเก็บบอลได้จานบอลเปิดมาให้พี่บาวีบาวีเบอร์แปด บาวีเก็บเปิดไปด้านขวา
เก้าวันนี้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยอ้าวเป็นไงฝั่ง้โน้น
หน้าประตูคืนมาจานบอลเต็มข้อ โอ
โอ้โหออกข้างไปมามาดูกันมาดูหน้าโมมาดูหน้าโมไล่ไล่ขึ้นมา
ออกข้างไป อ้าวฝั่งมาดูมาดูนโมมาดูนโม
ติดเพื่อนหน้าโมจากด้านแดนกลาง
นโมเก็บบอลได้ตรงกลาง
แดนกลางลำเลียงขึ้นมาเบอร์ยี่สิบเบอร์ยี่สิบจับกลางบอลขึ้นได้เบอร์ยี่สิบสองเบอร์ยี่สิบสองตีเข้าแดนกลางลำเลียงมาแล้วครับ
อ้าวนโมเก็บบอลได้
ตัดคอสิบหกไม่ใช่ได้นะคอสิบหกว่าไง
นโม เออไปเอง
ว่าไงลูกนี้เล่นได้ลูกนี้ตัดคอเข้าได้โอ้โหลูกไหนดูช้าไปหน่อยหรือเปล่าโอ้โหติดบล็อกผู้สาประตูโอ้โห
กระชากยิง ยิง โอ้
โอ้โหเล่นกับน้องอาร์ตแบบโอ้โห
ตรงผู้รักษาประตูฮะ
ไม่ได้ ก็โอ้โหวันนี้ก็อากาศร้อนนะครับถ้าเหนื่อยเปลี่ยนได้เลยครับคู่นี้
นโมเก็บบอลได้ เคาะบอลหนึ่งสองนะฮะง่ายๆนะฮะนโม
แต่คนเปลี่ยนก็ไม่อยากเปลี่ยนหรอกเล่นไปเถอะเล่นไปเถอะร้อนอยู่
นโมได้บอลอยู่เปิดมาตรงหน้า
ติดจะได้นะโมตอน
โยนข้ามมาโคก
ลูกนี้ผมสองบอล
โอ้โหเต็มคาน
โอ้โห
แอบโกมันเล็กไปหน่อยนะครับท่านผู้ชม
โอ้ว่าไง
<laughs> ถ้าโกใหญ่กว่านี้นะโอ้
เป็นการวางเตะจากเท้านะครับ
อ่าเกคูฮะเสียบอลนะครับ
ส่งกลางขวาออกมาทางด้านเพื่อน
กราบขวา
วีพีก็คือตัดคอยาวขึ้นมาทางด้านกลางน้องสอนเก็บบอลไม่ได้
โยนยาม ข้ามฟากมา นโมเก็บบอลได้
บอลยังติดทางด้านนะเบอร์ของคุณสอนคุณสอนรอครับ ไปหนุ่มข้อลูกหนุ่มนะครับ
นโม
น้องสอนเป็นน้องชายที่น่ารักคนหนึ่งครับในย่าน
นโมไปเอง ส่งให้เพื่อน
ลำลูกกานะครับยังติดทางด้านนะโมนะโมเก็บบอลทางด้านเบอร์เจ็ดส่งลำเลียงบอลให้เบอร์สามสิบสี่ไม่ได้นี่มาเติมเดียวเลยมายังติดซ้อนซ้อนกระโดดบอลไม่ได้เอาว่าไงเล่นกันไปเล่นกันมาเล่นกันไปมาช้อนจบไว้ได้โอ้โห
เกคู
มาแล้วติดซ้อนซ้อนลอกไปลอกมาอ้ายาหลอกไปส่งให้กับ น้องออฟน้องออฟว่าไงน้องออฟส่งให้เบอร์ห้าสิบห้าน้องมานะว่าไงเอ้ยมานะว่าไง
น้องมานะนี่น้องมานะเบอร์ห้าห้าโอ้
มาส่งให้นะกลับซ้ายกลับซ้ายส่งให้น้องออฟน้องออฟส่งให้เบอร์เจ็ดน้องเอน้องเอน้องเอว่าไงลูกจากลูกจากขาอ่อนนะครับผู้สามารถ
อ่า เอ เอเอได้บอลอยู่เอได้บอลอยู่ นโมนโมลบหนึ่งสองนะ อ้าวโดนเซข้างหลัง
ไม่ฟาวครับลูกนี้กรรมการผมไม่ให้ฟาวครับลูก
เอ่อเตะได้เตะกินเปล่าฮะ <laughs> เตะฟรีคิก แล้วครับผมฟังนโมนะครับจะได้ลูกฟรีคิกระยะสิบห้าหลานะฮะ
ครับบางครั้งที่รู้ชื่อก็ต้องขออภัยเพราะว่าเป็นน้องๆที่น่ารักเราก็เลยรู้ชื่อกัน นะครับ ก็ทางด้าน วี ไอ พี เก๊กคูก็นำทีมโดยปาโดนะครับมาดูปั่นฟรีคิกจากน้องดำไอ้หนุ่มทองสิบหกนะครับ
ฟรีคิกนะฮะนโมปั่นฟรีคิก
เรามาดูปั่นซ้ายไปลูกนี้ปั่นซ้ายไปครับติดบอล
ติดนะฮะติดบล็อกติดกำแพงนะ
เบอร์เจ็ดน้องเอ น้องเอหลอกไปหลอกมาโดนฉกขึ้นมาน้องเอลำเลียงบอลขึ้นมากำลังไล่บอลขึ้นมาด้านกลับซ้ายกลับซ้ายส่งให้
ขวา
ซ้ายสุดทางด้านสารวัตรหรือเปล่าผมเปิดเรื่องได้เลยหรือว่า
ปีกขวา เปิดมา
ว่าไงว่าไงว่าไงฮะโอ้โห
นโม โอ้โห
คุณไปทำอะไรอยู่
เกคูได้ลูกตั้งเตะนะฮะ ประตูโดยหมูตุนนะฮะหมูตุนเป็นผู้รักษาประตูนะครับวันนี้ สารพัดประโยชน์นะครับกองกลางกองหน้าได้หมดนะหมูตุน
ศูนย์หน้าหน้ายกจาก
เกคูเปิดมาตรงกลาง เกคูกระชากมา มองหาเพื่อน โอ้ติดกองหลังเอ้า
มาแล้วก็คือไอ้ยาผู้สามตัวสองสามสองไม่ได้โอ้โหเป็นการทักทายกับเบอร์สามสิบสองนะครับ
ยิง โอ้โห นิดเดียวฮะ เกคูฮะเกือบได้นะฮะ
นะครับโอ้
เกคูตัดได้
มาแล้วครับมาเก๊กคูมาแล้ววีพีเก๊กคูมาแล้วเพียงอย่างนั้นกลับขวามองหาเพื่อน
อ่าเกคู วีพีเกคู
มองหาเพื่อนยังส่งด้านด้านด้านซ้ายด้านซ้ายส่งให้เบอร์อะไรเอ่ยทางด้านเก๊กคูส่งด้านกลับขวามองหาเพื่อนมาตัดบอลมาแดนกลางให้เบอร์ยี่สิบสองเบอร์สองออกมาด้านขวาสุดขวาสุดบอลไป
เกคู เกคูเกคู
ลำเลียงบอลบอลขึ้นมาว่าไงจบไม่จบจบไม่จบจบไม่จบยังติดเบอร์ห้าห้าเบอร์ห้าโอ้โห
อ่าน้องมานะสกัดได้นะ
เอาลูกสองจากน้องของสิบสามคุณมานะเชกามนะครับ ยังติดตามด้านหน้าโมหน้าโมน้องออฟยังติดน้องออฟเบอร์สามสี่มองหาเพื่อนออกด้านซ้ายส่งออกด้านซ้ายสุดว่าไง
นโม นโมเปิดมา ปีกซ้ายเอ
เบอร์เจ็ดว่าไงหลอกไปหลอกมาหลอกไปหลอกมาหลอกตัวเองยังติดเบอร์สามสี่จบไม่จบจบไม่จบลูกนี้จบไม่จบโอ้
ยิงออกก็ข้ามคานไป
พักบอลหรือเปล่ากรรมการชี้ไปตรงไหนครับ สัญญาณเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวเข้าออกบอกกรรมการได้เลยนะครับตอนนี้เป็นการกุศลนะครับที่มาที่ไปไม่ได้ไปอื่นไกลเลยนครราชสีมา
ลูกตั้งเตะนะฮะ อ่าเกคูได้ลูกตั้งเตะนะครับ
นะครับเราจะไปวัดบ้านโคกสุวรรณนะครับตำบลมาบ กาดอำเภอพระทองคำจังหวัด
เกคูเปิดมาด้านปีกขวาปีกขวาเก็บบอลได้
นครราชสีมาโคราช บอลอย่างด้าน วี พี เก๊กคูอยู่เบอร์สามสองส่งด้านแดนหลังแดนหลังทางด้านกลางขวามาเล่นกันไปเล่นกันมาอยู่ส่งต่อกลับไปให้กับเซนเตอร์ตัวหลักกระโดดบอลมาให้แดนกลางเบอร์ยี่ห้าโดนน้องอัพฉกไปได้เปล่าโอ้โหจากเพื่อนน้องฉกไม่ได้ไม่ได้นะครับลูกนี้
วีพีเกคู เสบอดเสบอดกระชากไป วีพีเกคู
ติดเพื่อนนะเบอร์ห้าเก้าเบอร์ห้าเก้าส่งด้านแดนกลางแดนกลางตกเข้ามาให้เบอร์ยังติดเพื่อนโมฉกมาได้เบอร์สามเบอร์ยี่สิบสอง
นโมตัดได้นโมไปมาตรงกลาง
ส่งมาได้แดนกลางแดนกลางเบอร์สี่ฉกมาได้อีกโอ้โหฉกกันไปฉกกันมาเอาฉกไปอีกรอบนึงต่อกลับไปให้กับดับดับว่าไง
นโม แย่งมาได้ นโมคืนมาตรงกลาง
ออกมาแดนกลางให้เบอร์สามสี่ สามสี่ลำเลียงบอลให้เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดบอกให้เบอร์เบอร์ฉกมาได้มาแล้วครับ
เกคูตัด ฉกออกมา
ไอ้หนุ่มลากไอ้หนุ่มลากคิ้วมาแล้วมาจากเพื่อนกิ๊กคูหลอกไปหลอกมาหลอกไปมาส่งให้แดนกลางเบอร์เท่าไหร่เอ่ยเบอร์สามสองเบอร์สามสองรับไม่ได้รับไม่ได้ตีคอนออกมายังติดลูกล็อกนะครับลูกแฮนด์บอล
เกคูเปิดมาตรงกลาง เกคู ติด แฮนด์บอลนะครับ
อ่าสัญญาณหรือเปล่าถ้าสัญญาณถอยออกครับสัญญาณอย่างเดียวครับช่วงท้ายๆเกมนะครับยังสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับกับ วี ไอ พี เก๊กคูกับ วี ไอ พี นะโมนะครับ
เกคู
ลูกปัดฟรีคิกไม่ได้สัญญาณนะครับถ้าขอกำแพงแล้วคุณต้องสัญญาณทันที นะครับ
ใบเหลืองนะครับเกคูได้ใบเหลืองไป
เล่นเร็วไม่ได้
อ่า
โดนเหลืองโดยใช่เหตุครับ
ใบเหลืองก็ร้อยหนึ่งฮะใบแดงสองร้อย
ครับ
อ่า
สัญญาณใบเหลืองนะครับถ้าใครโดนใบเหลืองก็ร่วมบริจาคไปเลยหนึ่งร้อยบาท
อ่าเกคูได้ลูกฟรีคิกระยะ
แล้วได้บุญกุศลด้วยนะ
สิบห้าหลาเปิดไปด้านขวาเสียบอด
มาแล้ว กลับขวากลับขวาว่าไงกลับขวากลับโอ้โห
โอ้
โดนปลายเท้านะครับ
โดนปลายเท้า
อ่า
ครับ
วันนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับลูกนี้คู่สามตัวเปิดออกไปทางด้านกลับซ้ายติดคุณดำหรือเปล่าคุณดำเบอร์ยี่สิบทำทางให้กับเบอร์น้องซอนน้องซอนแปรบอลให้กับเอสเอสโอ้โหยังติดทางด้าน
ตัดมาสนามพี่บาวีบ้างฮะ บาวีกับ ทีมเพื่อนครูใช้
วี พี เก๊กคู วี พีเก๊กคูยังลำเลียงบอลจากด้านแดนกลางมาหาเพื่อนต่อด้านซ้ายดูว่าเบอร์มาอะไรเบอร์อะไรเอ่ยเบอร์อะไรเอ่ยตีขอไม่ได้ยังไม่พอ
ฝั่งนี้ น่า จะลอยลำนะฮะพี่บาวีนำไปสองศูนย์แล้ว เอาตัดมาที่เก๊กคูนะฮะตอนนี้กำลังห้ำหั่นกันอยู่นะ
หลอกกันไปหลอกกันมากับเบอร์ยี่สิบสองหลอกกันไปโอ้โหลูกนี้ออกครับเบอร์ยี่สิบสองเตะอัดเบอร์ยี่สิบสองออกไปครับเป็นลูกทุ่มของ วี พี เก๊กคู เครื่องกำลังร้อนตอนนี้ใกล้จะห้าโมงครึ่งแล้ว
เก๊กคู
การลูกทุ่มไหมลูกสามตัว
ทุ่มมาหน้า
ลูกนี้โขกจากเบอร์เจ็ดของทางด้านน้ำโมยังติดทางด้านวีพีเก๊กคูวิคือหลอกไปหลอกมายังติดน้องดำน้องดำว่าไงยึกยักยึกยักไปยึกยักมาออกกลับซ้ายกลับซ้ายเบอร์ยี่สิบสองมาเพื่อนตีออกทางด้านซ้ายสุดตีกับศูนย์หน้าศูนย์หน้าว่าไงศูนย์หน้าหน้าลงไปแล้วครับสกอร์ยังศูนย์ศูนย์อยู่ยังติดสกอร์ได้เปล่าติดเบอร์เจ็ดติดเบอร์เจ็ดจี้หาเพื่อนก็หาประตูว่าไงหลอกไปหลอกมาลูกนี้ยิงเปล่าไม่ยิงนะครับโอ้โหยังติดไปอีกยังติดแบ็คแบ็คออกทางด้านกลับซ้ายเขี่ยออกไปเลยตู้
เสบอดเก็บบอลได้เก๊กคู นโมเปิดมาริมเส้น นโม มองหาเพื่อน เปิดไปตรงกลางนโมสวนกลับเร็ว
โอ้โหใจกว้างครับยิ่งกับทะเลครับแต่จิตใจเค็ม
เออ เก๊กคูตัดออกไปได้นะฮะ
โอ้โห
โอ้โหเก๊กคูตัดออกได้
ลูกนี้นะครับโอ้โหเป็นการที่เปิดไปแล้วสกินออกมายังติดทางด้านเซนเตอร์ ของทางด้านเจ๊คูเปิดบอลออกมาทางด้านกลับซ้ายกลับซ้าย
นโมไปออกข้างไป
ยี่สิบสอง ลูกนี้ออกนะครับ
นะครับ
อ่ะหลังจากจบคู่นี้จะเป็นพิธีเปิดครับเปิดเป็นการแข่งขันที่เป็นชัดเจนนะครับก็พักนิดหนึ่งนะครับให้กับนักกีฬา
อ้าวเก๊กคูได้ลูกทุ่มนะครับ
ยืดเส้นยืดสาย
เก๊กคูทุ่มมาตรงกลางพี่ตุ้มฮะพี่ตุ้มผู้จัดการทีม
หรือว่าไปดื่มน้ำเป็นพัก ร่างกายนะครับ
รองเท้าสวยมากนะครับรองเท้า
ทางด้านเจ๊คูมาแล้วเบอร์สามสองว่าไงสามสองรออีกทีหนึ่งออกทางด้านกลางขวาสุดกลางขวาสุดว่าไงเรียงบอลเข้าแดนกลางโอ้โหลูกนี้ยี่สิบสองเจอขึ้นมาลูกนี้หาบอลเลยโอ้โห
เออ เก๊กคูเปิดมาด้านขวาเสบอดเบอร์แปด เปิดมาด้านหน้าเก๊กคูทำไงครับยิง โอ้
ลูกนี้พักบอลเกิดมาแล้วศูนย์กลางหรือเปล่า
ยเด้งออกข้างไป
ชี้ไปที่มุมธงนะครับโอ้โห
บ่าววีนำไปแล้วครับ
เป็นไปไม่ได้นะครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณเลยว่า
เออพี่บ่าววีนำไปแล้วครับนำเพื่อนครูชัยไปแล้วครับ สามศูนย์แล้วนะครับฝั่งนู้นเผลอแป๊บเดียว
เจ้าของสนามแอร์พอร์ตสเตเดียมนะครับจะเป็นน้องอาร์ตนะครับ
นะครับผม
วันนี้ก็เอื้อ
โอ้โห
สถานที่ให้กับจัดการแข่งขันฟุตบอลในครั้งนี้เพื่อหารายได้หักค่าที่จ่ายแล้วก็ไปมอบ
วันนี้พี่บ่าววีนะ ฟิตน่าดูเลยครับพี่บ่าววี อ่า มีเปลี่ยนตัวแล้วเปลี่ยนตัว
นะครับแถวอำเภอ
พี่บ่าววีไปพักแล้วนะฮะ
ข้องทองคำนะครับ
เออเพราะแดดมันเยอะฮะ
นครราชสีมานะครับ
ครับ
มีรายได้ทั้งหมด
เดี๋ยวตัดมาที่
เพื่อความต้องนะครับวันนี้เราก็มาร่วมด้วยช่วยกันทำบุญนะครับ
นโมนะนโมเก๊กคูนโม กระชากมาเก๊กคูตัดได้เก๊กคูมองหาเพื่อน
บอลจากนั้นเจ๊ครูเจ๊ครูส่งให้แดนกลางมานะครับแดนกลางเจ๊ครูตัดออกด้านกราบซ้ายกราบซ้ายของด้านเจ๊ครูเก็บบอลได้ลูกนี้ต่อมาแดนกลางแดนกลางมีคนชกมาต่อด้านซ้ายสุดด้านซ้ายสุดเก็บบอลมองซ้ายมองขวาลูกนี้ล็อกอีกทีนึงโอ้โหยังติดเบอร์สามสี่สามสี่เก็บบอลได้ออกให้เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดว่าไงเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดจี้เข้าหาเบอร์เจ็ดจี้เข้าหาเบอร์เจ็ดว่าไงเบอร์เจ็ดว่าไงเบอร์เจ็ดนั่นโอจี้เข้าหายังติดศูนย์หน้าศูนย์หน้าว่าไงยึกยักยึกยักยึกยักไม่ใช่แหวนนะยิงเลยดีกว่ายังติดวีพีเก๊กคูผมบอกแล้วผมนานมาแล้ว
เก๊กคู เก๊กคูเปิดไปปีกซ้าย กลับซ้ายมองหาเพื่อน จ่ายมาตรงกลาง นโมตัดได้ นโมตัดได้สวนกลับเร็ว ยิง น เกคูตัดได้
มาแล้ววีพีเก๊กคูเรียงบอลขึ้นมานะครับเรียงบอลขึ้นมาจากด้าน
เกคูตัดได้ สวนกลับมา สวนกลับมากลางสนาม
กราบซ้ายสุดมากราบสุดว่าไงมองหาเพื่อนโอ้โหวางนี้ส่งมาให้กับ
เกคู เปิดไปด้านซ้าย
ด้านกราบซ้ายกราบซ้ายมองหาเพื่อนเพื่อนมาส่งด้านแดนกลางโอ้โหเป็นสกอร์หรือเปล่าลูกนี้ตัดออกมาทางด้านในลูกนี้ลองอีกทีนึงโอ้โหลูกสกอร์ไหมไม่สกอร์โอ้โหไม่ทันติดเบอร์ยี่สิบสอง
เกคู โอ้โห
ไม่ได้แล้วติดยี่สิบสองตัดออกมาทางด้านเบอร์เจ็ดกราบขวาสุดนะครับกราบขวาสุดไปแล้วก็น้องเอเบอร์เจ็ดลำเลียงบอลให้เบอร์สามสี่น้องออฟน้องออฟลำเลียงบอลออกด้านขวาให้น้องเอเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดว่าไง
นโมตัด ได้ออกไปกราบขวา
เบอร์เจ็ดว่าไงเบอร์เจ็ดล็อกไปล็อกมาดึงไปดึงมา ให้เบอร์สามสี่ยิงไม่ได้ยิงอีกโอ้โห
โอ้โห
เมื่อไหร่จะยิง
นโม
ผมดูแล้ว
นโม
ผมว่ายิงไปตั้งนานแล้ว
ตัดตรงกลางได้ กระชากหลบหนึ่งสอง
ไปแล้วครับน้องซอนมันไส้แล้วไม่ยิงสักทีต่อออกกลับซ้ายไปแล้วเป็นสกอร์ไหมยังติดผู้ตบภาษาประตูโอ้โหหน้าแข้งชนหน้าแข้งเป็นไงผู้สามตัวดูหน่อย นะครับ
ปะทะกันนะผู้รักษาประตูนะครับ
ไม่มีเพชฌฆาตนะครับผมดูแล้ว
กลัวแดดเรื่องอะไรช่างภาพเนี่ย
<laughs> แพ้แพ้แดด
โอ้โห
โอ้โห
นะครับ นี่แหละครับสไตล์ฟุตซอลครับไม่ถึงประตูไม่ยิงครับแถวสองไม่มีนะครับถ้าจบที่แถวสองน่าจะสวยนะผมบอกทั้งสองทีมเลยนะครับในส่วนสนามที่หนึ่ง
ผู้รักษาประตู ฝั่งโน้นยิงอีกแล้วครับ <laughs> บาวี
จบแถวสองไม่มีนะครับถ้าดูรูปนี้นะครับน้องออฟคุมบอลแล้วไปยิงตรงด้านด้านริมเส้นแล้วตีค้อนกลับมาได้ยิง
โอ้ย ยิงไปสี่ศูนย์แล้วนะครับ ลอยลำแล้วครับทีมพี่บาวีครับบาวีวี
ลูกนี้ตัดออกมาแล้วกราบซ้าย
ไอ พี
ติด ยังติดทางด้าน
วี ไอ พีบาวีฮะลอยลำแล้วนำไปห้าสี่ศูนย์แล้วครับห้าศูนย์แล้ว
เจ๊คูมาแล้วโอ้โหล่างพิวจริงๆเจ๊คูผมไปเรื่องแต่ล่างพิว เล่นกันไปเล่นกันมาหาน้องตองน้องตองว่าไงดึงซ้ายดึงขวาดึงซ้ายลิงยังดึงซ้ายดึงซ้ายมาดึงซ้ายสองลูกเลยตู้โอ้โหติดผู้สาประตูผู้สาประตูแล้วไม่ได้อยู่ในช่วงท้ายๆเกมนะครับผมบอกแล้วผมจะพูดไม่ทันเลยไม่น่าเป่าเลย
เพื่อนครูชัย ออกมาชุลมุนฝั่งนี้ต่อนะครับเกตคู หันมาหมดเวลาพอดี
เปิดสกอร์เป็นศูนย์ประตูต่อศูนย์และคนที่ลงไปตะกี้ลงไปเพื่อไม่ได้ช่วยเวลา
นะครับ หมดเวลาพอดีนะครับทีม เก๊กคูนะฮะ วี พี เก๊กคูแล้วก็ทีม
อายเขาไม่ได้ลงไปแล้วไม่ได้ลงเนี่ย
เอ่อ นโมเอฟซี นะฮะอ้าวฝั่งนี้ก็หมดเวลาเหมือนกันนะ ทีมบาวีนะครับบาวีกับเพื่อนครูชัยนะฮะ
นะครับวันนี้
ครับผมบรรยากาศนะฮะร่มรื่นนะครับลมเย็นสบายนะครับ อ่าแอร์พอร์ตสเตเดียมแห่งนี้นะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอบคุณ
ครับก็
เสี่ยอาร์ตนะครับที่ให้สนามในการจัดฟุตบอลการกุศลนะครับเพื่อไปมอบให้กับ
สกอร์ก็ส่วน ทางด้านกรรมการก็บอกฝ่ายจัดนะครับว่าสกอร์เท่าไหร่นะครับเราจะได้มารวบรวมนะครับอ่ะ
วัด โคกสุวรรณนะฮะ ที่โคราชนะฮะบ้านเองนะครับน้องจูนะฮะน้องจู
จบ คู่นี้ก็เป็นพิธีเปิดนะครับทางด้านผู้จัด
น้องจูก็อยู่ในทีมงานนะครับทีมพิเศษนากานะฮะ
ก็ได้มาบอกแล้วก็เป็นพิธีเปิดจูก็เพื่อไม่เสียเวลาก็ทำพิธีเปิดเลยนะครับตอนนี้ก็ห้าโมงกับสิบนาทีแล้วนะครับ
นะครับ ทีมเพื่อนครูชัยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับเออแล้วคนฟิตฟิตทั้งนั้นเลยสวัสดีครับป๋า โอ้โห นี่ครับเยอรมันนะชุดเยอรมันนะครับนี่ <laughs> โอ้สุดยอดเลยครับเออ super save เลยครับโอ้โห
โดนไปหกลูกครับโดนไปหกลูก
<laughs> เออจิ๊บจิ๊บ <laughs> ครับผมอ่ะ quarter นี้นะฮะเราก็จะพักก่อนนะฮะเดี๋ยว คู่หน้านะฮะเรามาเจอคู่หน้ากันต่อนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอบคุณ อ่าสปอนเซอร์ รายการฟุตบอลตะลอนทัวร์นะครับ กาแฟอินเตอร์อินเตอร์คอฟฟี่นะครับผมของผู้การ
ครับก็เป็นพิธีเปิดการแข่งขันนะครับจบคู่นี้เห็นฝ่ายจัดบอกนะครับก็
ภูทัศน์กุหลาบซ้อนนะครับ มาทาดอสปอร์ตนะฮะชุดกีฬามาทาดอใส่แล้วดูดีมีเสน่ห์เท่แบบมีสไตล์
น้องโจ ก็ดำเนินการนะเวลามันรันนะครับช่วงนี้เวลามันรันนะครับ
ครับของเฮียติ๊กนะฮะบริษัทไทยส่งเสริมนะครับขอบคุณนะฮะแอร์พอร์ตสเตเดียมนะครับเจ้าของสนามฮะเสี่ยอาร์ตแล้วก็ทีมงานจันบอลโคชเก้นะฮะ กระติกน้ำอีกรูมหัศจรรย์นะครับกระติกน้ำ เก็บความเย็นได้ยาวนานนำเข้าจากอเมริกานะครับ จากเกตโปรดักต์นะครับบริษัทเกตโปรดักต์แล้วก็หลอดไฟ แอล อี ดี บี วัน นะครับ หลอดไฟ แอล อี ดี บี วัน นะครับ เก็บความ <laughs> ไม่ใช่ สว่างนานไม่กลัวดับนะฮะ ครับผม
ครับสกอร์ก็อยู่ที่ เท่าไหร่ครับ
ครับ
หนึ่งศูนย์นะครับโอ้โหบาวีเขาบอกให้ผมประกาศหนึ่งศูนย์ที่เหลือคุณไปเคลียร์เอาแล้วกันนะ
กับบรรยากาศนะสดๆนะครับ
ว่าจบที่เท่าไหร่นะครับ
นี่ครับผู้กอง ผู้กองสมศักดิ์โอ้โห ครับผู้กองสมศักดิ์นะครับโอ้เป็นไงครับ ไม่เห็นลงสนามเลย
เดี๋ยวรอ
รอ quarter ต่อไป
ครับก็
ครับผม
สนาม
นี่ครับผมอยากเจอทีมนี้ฮะ
สวย บรรยากาศดีๆนะครับ
อยากเจอพี่แสนนากา
พื้นที่ช่วงเย็นอากาศโล่งถ่ายเทได้ดีก็สนามแอร์พอร์ตสเตเดียม
ลงครับพี่แสนลงยัง ลงมาแล้ว
บริหารงานโดยเสี่ยอาร์ต
อ่ะ เราเราเจอกันตอนมืดๆดีกว่า
นะครับ บอกผู้บริหารสนามนะครับ
ตอนแดดๆไม่ค่อยสู้
น้องบอก็เป็นน้องบอลนะครับ ช่วงเย็นๆนี่บรรยากาศจะดีมากนะครับเป็นที่โล่งที่
นี่ครับบรรยากาศนะ พี่น้องๆนะมาร่วม ครับผม
นะครับเหมาะกับการ ใครที่ไม่สนใจ
นี่แหละครับ
ทุกอย่างดีหมดนะครับ สนามรั้วของสนามใหญ่มาจากคลองโอ่งนะครับ
ทีมแต่ละทีมนะครับโอ้โห วันนี้จานบอลซัดไปกี่ลูกฮะจานบอล
สนามสวยหญ้านุ่ม
โอ้โหนำร่องฮะ
นะครับถ้าคุณบอกหญ้าไม่นุ่มเพราะว่าเก่าก็ได้
เออรู้ว่าทีมไหนชนะนี่จานบอลไปอยู่ทีมนั้นนะฮะ <laughs> อ๋อ
สีเสื้อใหม่สีเสื้อใหม่
อ่ะ
ประเดิม
นี่ครับ
พิธีเปิดครับจะได้
ยิงหน่อย
ขอบขอบคุณนะขอบคุณสปอนเซอร์นะฮะ
ดูแสงเงาตามแสงแล้วจะได้กลับไปสนามฟุตบอลแทนครับ
เออขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
เดี๋ยวหลังจากนี้พี่จะเป็นพิธีเปิดแล้วครับ
ก็วันนี้ก็
อ่าได้ได้
สนามไทยรามันก็เป็นฟุตบอลสี่เศร้าคิกออฟสิบสองนาฬิกา
โจถือนี่หน่อย ครับ หลบเออลบเก็บให้หน่อย อ่ะ
ที่สองใบโคโยตี้สองท่านนะครับ พี อาร์ สาวสวย
โอ้โห วันนี้วันนี้พี่เป่าวี
ถ้าเปิดไปก็จะมี
<laughs> กี่เม็ดครับวันนี้พี่เป่าวียิงไปกี่เม็ด
วันนี้
ยัง
รวมงานของ
แอสซิสต์อย่างเดียวเออ
ถุงจรันสองเม็ดเมื่อกี้ไปจากบ้านเลย
โอ้ ครับผมพี่รันครับกี่เม็ดครับวันนี้กี่เม็ด สองเม็ดนะครับผมก็เม็ดละลังนะฮะ เสียใช่ไหมครับ เสีย เออแสงอิน แสงอิน เอฟ ซี กี่เม็ดครับกี่เม็ด โอ้โหคนละเม็ด ฮะ คนไหนคนไหนยิง อ๋อคนละลังฮะคนละลัง เออใครยิงจ่ายคนละลังนะฮะ
ออยไว้ออยไว้เพื่อนคู่ชัยออยไว้ก่อนออยไว้ก่อน
เออ เพื่อนโกชัยครับวันนี้โอ้โห
ออยไว้ออย
อ่อยไปก่อนเนาะ
ใช่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาคืน
บอลมันเตะ
เดี๋ยวค่อยเอาคืน
บอล บอลมันเตะสี่ครั้ง
เออยัง
ผมชนะอีกสามเกมรวดผมก็เข้ารอบแล้ว
ยังไม่หยุด
ยังไม่หยุดโม้อีกนะ
เออ เออ
ใช่หรือไม่ไม่
เขาเรียกว่าหลักการหลักการ โอ้โหวันนี้มันมากเลยครับ
ครับก็วันนี้เป็นฟุตบอลการกุศลนะครับวันนี้ก็
ขอบคุณนะขอบคุณสปอนเซอร์นะ คุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่เลย
น้องจูนะครับ
มารวย
ก็ร่วมหลายๆฝ่ายนะครับผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้จัดแต่ที่มาที่ไปนะครับเป็นวัดบ้าน
ไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียก อยู่เฉยๆนั่งลงนั่งลง นั่งลง
โคกสุวรรณนะครับ
ไม่นั่งก็โดนตี
ตำบลมาบปาก
นั่งลงเลยนั่งลงเลย
อำเภอพานทองคำนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ครับ
เพื่อนำเงิน
ขอบคุณนะฮะแฟนคลับรายการฟุตบอลตะลอนทัวร์ไปทั่วไทยนะครับดังไกลทั่วโลก
ซื้อพัดลมนะครับ เพราะว่าศาลา
นะ
ช่วงหน้าหนาว
ทาง YouTube นะครับช่องแบ็กกี้คลองสี่นะครับผม
ไม่ต้องการพัดลมครับพอเข้าเมษาแล้วต้องการพัดลมก็เลยจัดเพื่อซื้อพัดลมให้กับทางวัด
ครับขอบคุณนะฮะสปอนเซอร์นะครับ
นะครับเพราะเมษานี่มันร้อนมาก
หลอดไฟแอลอีดีบีวัน นะฮะ
นะครับ
สว่างนานไม่กลัวดับนะครับ แล้วก็กระติกน้ำมหัศจรรย์อีกลูนะฮะกระติกน้ำ อีกลูฮะเก็บความเย็นได้ยาวนานนะครับ
ครับ ครั้งต่อไปเดี๋ยวผมจะซื้อแอร์ให้เจ้าอาวาส
กระติกน้ำมหัศจรรย์อีกลูนะครับผมนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะ
เจ้าอาวาสใช้พัดลมไม่ได้มันร้อนจัดต้องเปิดแอร์ให้
ครับผม นี่ครับกระติกแดงๆเนี่ยฮะอ่า
ก็ไม่เป็นไรเย้าแย่ครับสนุกสนานนะครับไม่มีอะไรเรา
แล้วเอาใบเล็กด้วยนะฮะ อีกลูนะฮะกระติกน้ำอีกลู แล้วก็ขอบคุณนะ
เราต้องขอบคุณทุกๆทีม
เจ้าของสนามเอพอร์สเตเดียมนะครับเสี่ยอาร์ตนะฮะแล้วก็ทีมงานนะครับผม
นะครับ ที่มาร่วมการแข่งขันจะที่รู้ๆก็จะเป็นเพื่อนนโม
เอื้อเฟื้อสถานที่นะสนามให้จัดฟุตบอลการกุศลนะครับผม
นะครับ เพื่อนครูชัยนะครับแล้วก็วี
ครั้งนี้นะฮะขอบคุณ
พี เก๊กครูแล้วก็อุดรทิพย์
ชุดกีฬา
ประชาชนแล้วก็
มาทาดอนะครับชุดกีฬามาทาดอ
อุดรทิพย์ วี ไอ พี นะครับที่ผมรู้แล้วก็
ใส่แล้วดูดีมีเสน่ห์เท่แบบมีสไตล์นะครับ
ทีมงานน้องๆเซเว่นอีเลฟเว่นแถวสายไหมนะครับ
อ่า
ที่ผม
คลิปหน้านะฮะคลิปหน้านะครับผม
รู้หน้าค่าตานะครับและหลายทีมที่ผมไม่ได้บอกกล่าวก็ต้องขอโทษเพราะว่าผมก็ไม่ได้ดูโปรแกรมนะครับ
เดี๋ยวเจอกันนะครับ เป็นที่พิธีเปิดนะฮะพิธีเปิดของวันนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม อ่า